ริงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นะ แล้วดูเนย์มาร์ยิงลูกนี้ครับ โอ้ย บ้า ยิงไปได้ไงวะ ครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม FIFA Online สาม กับ FIFA รีวิวแผนฮะ ก็วันนี้จะมารีวิวแผนเกาหลีเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนเดิมอะไร เพิ่งรีวิวมาแค่สองแผนเองนะครับ ก็มาดูแผนนี้ดีกว่านะ เป็นแผน สี่ สาม สาม นะฮะ แผนเกาหลี engine เก่านะ แต่ว่า ไม่อยากมาใช้กับ engine นี้มันก็ได้เหมือนกันฮะ engine นี้แหละไม่ใช่ engine เก่านะฮะ ก็ถูกกันแหละ โอเค เฮ้ย พูดอะไรไม่รู้เรื่องนะฮะ ก็วันนี้ก็เป็น เหมือนจะเป็น full XI ก็ว่าได้นะฮะ เกือบ full XI แล้วนะฮะ มันเกือบ full แล้วนะฮะ XI นะครับแต่ละตัวเลิศจริงๆนะครับ โอเค ก็ ลูกสองลูกรับกันเลยนะ เพราะว่า ครั้งที่แล้วนี่เกือบลืมแล้วนะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมกองหลังไม่ขึ้นเลยนะ มีไมคอนขึ้นนะ เพราะว่า ผมจะเอาตัวหนึ่งรับตัวหนึ่งบุกนะฮะ ตัวหนึ่งรับตัวหนึ่งบุกใช่แล้วถูกแล้วนะฮะ ตัวหนึ่งตัวรองตัวหนึ่งตัวเข้าอะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนลง หลังผมลงแค่สองเท่านั้นนะ ไม่ต้องลงสุดนะ แล้วก็เอาเวสไม่ต้องลงเลยนะครับ ที่ผมเล่นนะครับ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะฮะ สำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูนะ ผมจะแนะนำทีละตำแหน่งเหมือนเดิมเลยดีกว่า เพราะว่าแผนเนี้ยค่อนข้างจะแตกต่างกับแผนอื่นๆอยู่พอสมควรนะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่แนะนำมันคงไม่ได้นะฮะ เพราะว่าในแต่ละตำแหน่งในแต่ละครั้งในแต่ละแผนมันจะไม่เหมือนกันเลยนะฮะ ก็ก็ต้องฟังให้จบนะ เพราะว่าคุณจะได้รู้ว่าการเล่นแต่ในแต่ละครั้งนะควรจะใช้นักเตะยังไงดีนะ เพราะว่าทุกแผนทุกแทคติกมันไม่เหมือนกันนะผม และนักเตะที่เหมาะสมมันก็ไม่เหมือนกันไปด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ ฟังให้จบนะฮะ มันจะได้มีประโยชน์ ในการใช้แผนนี้ในนั้นๆนะครับ โอเคสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูนะ วันนี้นะฮะ มันเป็นแผนที่ค่อนข้างจะ โดนหลุดโดนโดนหลุดเดี่ยวบ่อยมากนะฮะ โดนยิงไกลไม่ค่อยโดน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ผู้รักษาประตู ถ้าผมจะแนะนำนะ ถ้าผมจะแนะนำนะ เป็นบุฟฟอน เป็นกาซิยัสนะฮะ กาซิยัสถึงแม้ว่าจะตัวเล็กก็จริงอะแต่ว่า คือ เวลาหลุดเดี่ยวเนี่ย กาซิยัสจะเล่นเล่นดีมากนะฮะ เป็นผู้เป็นนักเตะที่เล่นดีมากเวลาหลุดเดี่ยวนะฮะ เวลาเข้าบอลอะไรเงี้ยดีกว่าฟันดาซาอีกนะ เวลาเวลาดวลเดี่ยวๆกับผู้รักษาประตูนะฮะ กาซิยัสจะได้เปรียบนะฮะ ส่วนบุฟฟอนมันคือมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือ จี เค ลองโตไม่มีนะฮะ จี เค ลองโทไม่มี แต่มีวันวันนะฮะ เดี่ยวๆเห็นไหม แนะนำ ผู้รักษาประตูที่มี จี เค วันวันนะฮะ แต่ว่า ฟันดาซา มันล้มตัวช้าไปหน่อยนะบางที เพราะฉะนั้นผมแนะนำเป็นกาซิยัสนะครับ ส่วนแบ็คขวา แนะนำเป็นพวกไมคอนนะฮะ แนะนำเป็นไมคอน นะฮะ เพราะว่าอะไร เวลาเราโดนสวนกลับ เพราะว่าแบ็คแบ็คเรามันจะบุกขึ้นไปด้วยไง โดนสวนกลับมันจะได้ลงชัน จะได้ลงทันฮะ เพราะนั้นต้อง มีนักเตะที่มีความเร็วสูงๆ ไม่จำเป็นต้องมีไม่จำเป็นต้องตัวสูงขึ้นก็ได้ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้อง หนึ่งร้อยแปดสิบ up ก็ได้ แต่ว่าต้องมีความสูง เอ๊ะไม่ใช่ แต่ว่าต้องมีความเร็ว speed ต้นอะไรพวกเนี้ยนะฮะ จะเป็นพวกไมคอนหรือว่าฟิลิปลามก็ได้นะครับ โอเคขอไป อ๋อ เอาเวสก็ได้นะฮะ เอาเวสใกล้ๆนะครับ ธรรมดาปีธรรมดาก็พวกโบซินวาอะไรเป็นต้นนะฮะแกรี่เนบิวก็ได้นะครับ โอเคแบ็กซ้ายนะแบ็กซ้ายก็ความเร็วเหมือนกันจะเป็นพวกมาเซโลพาติกเอบราก็ได้ครับผมหรือว่าจะเป็น เอ่อ อาราบา แอล พี ก็ได้นะแต่ว่าต้องมีความเร็ว speed ต้นนะนะครับ ส่วนสูงไม่ไม่แนะนำเท่าไหร่สำหรับแผนนี้นะฮะมันแตกต่างจากอื่นมันแตกต่างจากแผนอื่นๆถ้าถ้าเกิดว่ามีความเร็วเอ้ไม่ใช่แต่แต่ถ้าเกิดว่ามีความสูงเหมือนกันก็ดีนะฮะก็ดีเหมือนกัน นะครับส่วนเซนเตอร์สองตัวนะฮะเป็นสไตล์เดียวกันไม่มีใครลองไม่มีใครบุกไม่มีใครรับนะฮะไม่มีใครวิ่งเข้าไม่มีใครลองนะฮะก็คือ จังหวะไหนเข้าก็เข้าไปเลยจังหวะไหนลองก็ลองนะฮะ มันต้องทำได้ทั้งสองอย่าง และนักเตะพวกนั้นต้อง ต้องเป็นนักเตะที่ อืดนิดหน่อยนะมันต้องวิ่งอืดๆนิดหน่อยนะอย่างเช่นเนวยาวิดิตนะฮะ จอห์นเทอร์รี่อะไรเป็นต้นนะครับหรือดาวิดลุยก็ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามีความเร็วก็ดีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าต้องเข้าบอลดีเพราะว่านักเตะไอ้พวกที่มันอืดๆมันชอบเข้าบอลดีนะครับ ก็ต้องเป็นนักเตะที่เข้าบอลดีเพราะว่า มันหลุดเดี่ยวพวกเนี้ยเพราะนักเตะพวกเนี้ยเพราะว่ามันตามไม่ทันจริงๆครับขนาดกองหลังผมเคยเล่นแผนนี้นะครั้งหนึ่งตอนนั้นใช้เฟอร์โนเยโรมันยังวิ่งตามไม่ทันเลยขนาดความเร็วระดับนั้นฮะผมก็เลยแลกเปลี่ยนด้วยการเอาให้มันจบในจังหวะเดียวเลย ก็เลยใช้กองหลังให้มันอืดๆแล้วก็ เข้าบอลหนักแน่นนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าความเร็วสักแปดสิบ up ก็ดีเหมือนกันนะความเร็วต้องร้อยสองเนี่ยก็ก็ดีนะฮะก็ถือว่าโอเคผ่านนะฮะ ความเร็วแปดสิบ up นะความเร็วอย่าอย่าต่ำกว่านั้นนะกำลังพอดีนะครับอย่างดาวิดลุยเป็นต้นอย่างเงี้ย ความเร็วอยู่ที่ร้อยห้านะฮะก็ดีไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแนะนำนะถ้าเกิดว่าผมแนะนำก็จะเป็นพวกปีเก้พวกฮุมเมลนะครับฮุมเมลนี่ไอ้มัดนี่มันเข้าบอลปึ๊กหลุด ไม่หลุดหมายถึงขาหักขาขาดอะขาหักเลยอะไอ้มัดเข้าบอลแรงเข้าบอลโหดนะฮะมัดฮุมเมลนะครับขออภัยนะฮะ โห ส่วน อาร์ ดี เอ็ม แอล ดี เอ็ม เป็นนักเตะที่ ไล่บอลได้นะครับจะเป็นพวกอองโตโรวิเดลพวกไมคอนที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะฮะปิเก้นี่นักเตะนักเตะจำเป็นเฉยๆนะฮะ แล้วก็ มีตัวรองตัวหนึ่งตัวเข้าตัวหนึ่งไล่บอลได้นะฮะปิเก้เป็นตัวรองไมคอนเป็นตัวเข้าที่ผมใช้อยู่นะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นปีธรรมดาก็เล็กซ์วิดอลเป็นตัวเข้าตัวรองจะเป็นพวกพาทริกเวียร่าอะไรพวกเนี้ยนะครับ ส่วนตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะฮะตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะ ตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ของลูก้าโมดิตที่เราใช้อยู่นะฮะมันมีข้อดีอยู่นะลูก้าโมดิตอะ ไมคอนมีข้อดีที่ความอึดแต่ผมมันอึดมากนะฮะ เอ็ก ไอ นี่ค่อนข้างจะอึดนะแต่ว่าตำนานนี่คือแบบทุกตัวมันต้องมีความอึดทั้งหมดนะฮะปีเก้ก็มีความอึดด้วยนะโอ้โหคือ เอ็ก ไอ ก็มีความอึดทั้งนั้นนะฮะ ดูฮะอึดร้อยสิบเอ็ด อึดเท่าไหร่เนี่ย อึดร้อยแปดดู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  อึดร้อยสิบเจ็ดเออไอพวกมันแปลกนะ พวกตำนานเนี่ยมันพวก เอ็ก ไอ ตำนานเนี่ยมีความอึดเยอะนะครับเหมือนแบบว่ามันต้องการความอึดเป็นสิ่งที่สำคัญมากในเกมฟีฟ่านะครับสำหรับความคิดของผมนะผมว่านะเขาก็เลยให้นักเตะพวกนี้มีความอึดสูงๆจะได้ได้เปรียบนะเวลาท้ายเกมอย่างเงี้ยมันจะได้วิ่งชนะนะฮะ โอเคนะครับ อย่างไมคอนนี่เด่นๆก็คือมี มีความเร็ว speed ต้นนะครับที่ดี นะฮะ นี่นะ speed ต้นความเร็วก็ดีนะครับปีเก้ก็มีทางด้านที่ดีๆหน่อยก็คือ มันเข้าบอลดีนะครับที่ผมเอาไปตัวรองนะปีเก้นะครับถือว่าจะยืนไปแบบนี้ก็ตามแต่ว่าปีเก้ก็เป็นตัวรองอยู่ดีนะ นะครับเพราะว่าเป็นนักเตะสไตล์ยืนต่ำกว่าไมคอนนะฮะส่วน ซี เอ เอ็ม ซี เอ เอ็ม ผมแนะนำเป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลดีนะครับโมดริชเป็นเลี้ยงบอลดีนะ แนะนำเลยนะฮะโมดริชเลี้ยงบอลค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ โอเคเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักเตะปีธรรมดาผมแนะนำเป็นพวกพอป็อกบาหรือว่าจะเป็นสตีเวนเจอราร์ดก็ได้นะครับหรือจะเป็นฟาเชโกตอติก็ได้นะฮะ ยาตาตูเล่ก็ได้นะ นะต้องเลี้ยงบอลดีอ่ะนะฮะต้องเลี้ยงบอลดีแนะนำเป็นเลี้ยงบอลดีมีความเร็วนะครับปั่นไกลยิงไกลดีนะฮะโอเคนี้แหละนะครับ ลูก้าโมดริชนะมันมีคล่องตัวสมดุลดีนะผมเนี่ยเลี้ยงบอลดีนะเลี้ยงบอลดีมากนะฮะเลี้ยงบอลดีควบคุมบอลดีนะครับส่งสั้นก็ดีด้วยมันอิเนสตาอิเนสตาก็ได้นะฮะอิเนสตาไกล นะฮะ โอเคตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู แอล ดับเบิลยู นะ อาร์ ดับเบิลยู นี่ต้องเป็นนักเตะที่ แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู ต้องเป็นนักเตะที่มีความเร็วสูงนะฮะความเร็วสูงๆเลยอย่างเนย์มาร์เนี่ย speed ต้องความเร็วหนึ่งร้อยสิบสี่ความเร็วหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เลิศเนย์มาร์นะครับเร็วมากนะฮะเล่นรู้สึกผมรู้สึกว่าตอนแรกคิดว่าเนย์มาร์จะ เล่นกากมันไม่กากอะมันเล่นดีขนาดนี้เลยวะเนย์มาร์ โหคือแบบเลี้ยงบอลติดเท้ามากฮะ เวลาเลี้ยงจี้อ่ะ คุณเคยเล่นเมสซี่ สิบ ยู ไหมเป็นอย่างนั้นเลยหรือว่าซาลาตันไหมซาลาตันเวลาปีไหนก็ตามปีไหนก็ช่างอะซาลาตันมันเลี้ยงบอลดีมันเลี้ยงดีตลอด นะมันคล้ายๆกันอะเลี้ยงเหมือนซาลาตันอะแต่ว่ามีความเร็วสูงกว่านะครับแล้วก็แข็งด้วยเหมือนกันเลย เออแข็งแกร่งร้อยเจ็ดอะคิดดูเออเนี่ยเนย์มาร์โหดไปล่ะโหดนะเนย์มาร์ชอบเลยนะ ตัวค่อนข้างบางนะหกสิบแปดเอง แต่ว่าถ้าเกิดว่าหนักสักเจ็ดสิบสี่เนี่ยจะพอจะโอเคเลยเหมือนเมสซี่อะไรเงี้ยนะฮะ โอเคต่อไปปีกซ้ายนะฮะเนย์มาร์เด่นๆก็มีทั้งทั้งด้านของความเร็วนะฮะเหมือนรีวิวไปด้วยเลยความเร็วเดี๋ยวผมจะรีวิวเนย์มาร์เหมือนกันนะความคล่องตัวผมสมดุลนะดีเลี้ยงบอลดีคุมบอลดีนะครับ เฮ้ยพลังแฝงเนย์มาร์เยอะมากเลยนะเห็นบอกอยู่นะฮะแปดชิ้นเองแต่ว่าก็เยอะนะ แปดชิ้นเองอะไรล่ะ finish shot นะฮะเออเวลากดซัดดีมันปั่นดีมากนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีไฮไลท์ดูเยอะแยะเลยนะฮะ สำหรับการยิงของเนย์มาร์กับรูนี่นะฮะค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ โอเค แอล ดับเบิลยู ครับผมสำหรับตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นะฮะตำแหน่งตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นี่จะเป็นนักเตะที่มีความเร็วเหมือนกับเนย์มาร์นะฮะ ดิบาเลียนี่ก็ ข้อดีของมันก็เยอะอยู่เหมือนกันเคยรีวิวไปแล้วนะฮะ ตำแหน่งเนย์มาร์ตำแหน่งดิบาเลียให้น้อยเป็นพวกล็อบเบนเป็นเนย์มาร์ปี ธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเป็นโรนลโดก็ได้นะฮะโรนลโดศูนย์หกนะแนะนำเป็นโรนลโดศูนย์หกหรือว่าจะเป็นโรนลโด สิบ ยู ก็ได้นะครับส่วนตำแหน่ง เอส ที แนะนำเป็นนักเตะที่ไม่ต้องมีสูงไม่ต้องมีความสูงนะแต่ว่าต้องแบบเร็วโคตรเร็วโคตร ขอย้ำว่าเร็วโคตรนะฮะอย่างรูนี่ก็เร็วนะ รูนี่มันเร็วนะ ก็แนะนำเป็นรูนี่นะฮะหรือว่าจะเป็นเอโต้ได้แม่งเร็วชิบหายเลยนะฮะโอเว่นอะไรพวกเนี้ยนะครับหรือว่าปีธรรมดาก็ได้นะเอโต้ปีธรรมดามันก็เร็วนะรูนี่ก็เร็วนะ สิบ ยู อะไรเงี้ยนะเร็วนะครับ หรือจะเป็นเอากองหน้าโรนลโดมาเล่นก็ได้นะโรนลโดเอ็กไออย่างเงี้ยโอ้โหเร็วชิบหายฮะไม่จำเป็นขนาดนั้นก็ได้เป็นตัวธรรมดาก็ได้นะฮะโอเคแล้วก็ลองหากันดูนะครับก็เป็นประมาณนี้นะแนะนำไปตั้งแต่ที่ตัวเร็วๆนะครับโอเคเป็นการเสียเวลามาดูเทคนิคกันดีกว่านะจะได้ไวๆนะครับ ก็ความเร็วเกม ผมปรับเป็นแบบผสมนะมันจะได้แบบหลากหลายในวิธีการเล่นการลุกอะไรพวกนี้นะฮะ ก็เป็นตามนี้เลยนะครับ ที่เปลี่ยนไปก็คือส่งบอลแบบผสมนะฮะความเร็วเกมก็เร็วเหมือนเดิม นะมันจะได้ทำบอลดีกับเป็นลูกผสมนะผมเล่นแบบผสมนะ จะได้แบบส่งสั้นบ้างโยนบ้างอะไรบ้างนะฮะนะครับมันจะดีกว่า แล้วก็การเล่นแบบตามแผนฮะถ้าเกิดว่าแต่แต่เวลาถึงแดนลุกแล้วมันจะอิสระนะฮะมันจะเล่นดีขึ้น นะครับส่วนเกมรับก็เป็นประมาณนี้นะครับในของทีมก็แบบมาตรฐานนะฮะผมจะไม่พูดที่ร้านนะมันดูน่าเบื่อเกินไปโอเคนะฮะต่อไปก็ไปดูไฮไลท์กันนะฮะเดี๋ยวผมจะแนะนำเทคนิคต่างๆในการเล่นในแต่ละครั้งนะครั้งด้วยนะครับโอเคไปดูกันเลยดีกว่านะ ครับก็ การเล่นนะฮะก็ค่อยๆเล่นไปนะฮะนี่จะเป็นจังหวะของเกมลุกนะ นะครับก็กดดันเข้าไปครับผมเดี๋ยวมีโอกาสจังหวะการยิงก็เรียบร้อยเองแหละนะฮะการหม่งนี่มาลูกนี้เรียบร้อยนะฮะนี่มามันหม่งบอลดีนะมันหม่งบอลดีด้วยนะ ยิงไกลก็ดีไอ้นี่มาในครบเครื่องนะผมว่ามันตัวสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ก็จริงนะ เหมือนมันจะเตี้ยแต่ว่ามันก็สูงอยู่นะหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ดูเนี่ยนะฮะแล้วก็เปิดเข้าไปลูกนี้เหมือนจะยิงเข้าแต่ไม่เข้านะลูกนี้ชนคานชนไม่ใช่ชน off the post นะฮะชนข้างสีข้างของประตูนะผม ลูกนี้เขาก็มาฮะเล่นรับนี่ก็แบบรอจังหวะนะไม่ต้องไปกดเข้าแบบมั่วซั่วนะครับผม ก็แค่บังคับนักเตะเข้าเฉยๆเนี่ยนะฮะเดี๋ยวก็มีจังหวะเองนะฮะแล้วก็รูนี่ยิงเข้าไปลูกนี้นะฮะยิงไกลดีอยู่แล้วนะเอไกลอย่างรูนี่นะฮะยิงไกลดีความเร็วโหดนะครับแข็งแกร่งโป๊กเลยแหละรูนี่นะฮะแข็งชิบหายฮะไอหมูนะฮะ ความเร็วเขาเยอะนะรูนี่อย่าไปดูถูกนะฮะ ถึงแม้ว่าเขาจะหมูก็จริงนะแต่ว่าความเร็วเขาก็เยอะนะฮะ สำหรับเวนรูนี่นะ เปิดลูกนี้ให้ไป ได้ลูกตั้งเตะนะลูกนี้ก็ไป มาที่อเวสครับผมแล้วรูนี่แข็งมากเลยนะฮะนี่ผมบังไงนะผมดังเป็น engine เก่าเลยนะน่ะ พอดีว่ามันเป็นแผน engine เก่านะก็เลยต้องต้องลองใช้แผนแผนแผนต้องต้องลองใช้เทคนิค engine เก่าด้วยนะฮะ <laughs> มันมาเล่น engine ใหม่ได้ด้วยแหละแผนเนี้ยนะฮะ engine ใหม่เขาก็เล่นกันแต่ว่าเก่าก็มีเหมือนกันนะแผนนี้นะครับแต่แต่เก่านี่จะเล่นในกองหน้ามากกว่านะจะเน้นเล่นกองหน้ามากกว่านะครับ เนี่ยเนมา การปั่นมันก็ดีนะฮะอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะมันปั่นดีนะฮะเนม่านะครับเล่นดีเลยทีเดียวแล้วผมชอบนะเนม่า นะฮะแล้วก็นี่ทักษะการเล่นของเนม่านี่ค่อนข้างดีครับผมนะห้าดาวไปสี่จังหวะนะฮะ แล้วให้บอลมานี่มาลูกนี้ไมคอนในโอกาสยิงโหติดชิบหายเลย แล้วก็ปีเก้ครับผลักอกได้ไป ลูกนี้มาที่บราเม่ครับผม นี่มาเปิดเข้ามาติดอีกโอ้ไม่เป็นไรนะฮะก็ไม่เป็นไรโอเคเอาใหม่ นะครับ แล้วดูการมงของดาวิดลุยนะฮะ ลุยมงดีนะปับ มันสูงอะดาวิดลุยมันสูงนะฮะตั้งร้อยแปดสิบเก้าเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะดาวิดลุยผมโหดจริงๆนะครับ โอเคดูจังหวะต่อไปกันเลยครับผม โมดิตเจ็บละโมดิตเจ็บละนี่มายังคล่องแคล่วอยู่นะฮะนี่มายิงไกลแล้วมันยิงไกลดีมากเลยนะดูจังหวะนี้น่าจะรู้นะผม โอ้มันจะโหดไปไหนวะนี่มานะฮะโหดจริงๆครับผม การยิงไกลแบบโหดร้ายอ่ะเอาหน้าไหมอ่ะนี่มานะฮะแล้วลูกนี้มา อีกทีนึง แม่ ก็มาดูเกมรับกันหน่อยนะฮะดูเกมรับกันหน่อย เกมรับกันบ้างนะ ก็ไปจังหวะนี้ คนนี้ข้ออ้างเยอะนะคนเนี้ย <laughs> นะฮะ เดี๋ยวจะมีอะไรให้ดูตอนท้ายๆนะฮะ สำหรับคนนี้นะนะ แล้วไมคอนได้ลูกนี้ครับผม มาที่ ลูนี่อีกครั้งหนึ่งครับนี่มายกให้ลูนี่เลยแล้วก็ผมก็ชิปไปนะฮะ ก็สุดท้ายนี้นะฮะถ้าเกิดว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะแล้วทุกคนครับผมสวัสดีครับ